สบายดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
คนแม่ ช่องแม่น้องม้อน มื้อนี้มากินตำบักฮุ่ง แล้วก็มีปิ้งหอย แล้วก็ปิ้งซี้น
ตอนเที่ยงพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ทูนเนาะ
กินก่อนนะ
นี่ทูน ลวกผักบุ้ง ปิ้งหมู ปิ้งหอย หอยเชอรี่ บ่ได้ไปงมเนาะ ไปซื้อมาจากตลาด เอือบ ใส่หัวสิงไค ใส่อิหยังกัน ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งกะใส่อันนั้นนะ ใส่น้ำปูมันอยากดำๆ ใส่บักพริกดิบ ครับ ไปได้
บ่เผ็ดปานใด
กินข้าวลงก่อน ท่านนั้นจับใหม่ละ ลวกผักบุ้งแล้ว ลวกเอามัน ใช้คำนี้ไงจังหวัด
สบายดี สบายดี
ยม เขาไปเขามา
ใครมาเห็นรถเจ้าค่ะ
เอาทูนมาแต่บ้าน บ่ได้กินแต่โดนเลยอัน ทูนเนาะ บ่เคยกิน แซ่บเด้
เอาไปมา
ซื้อเอาเนาะ อันนี้เขาเจ้าลวก ลวกแล้วเฮาก็มาลวกอีกเนาะ ลวกแล้วมาเอือบ เขาจะเอาตามันออกเบิดล่ะ ตา
มันหยาบดอก
หยาบ
มันหมัก มันหมักเวลากินมันหยาบ
ต้มมันหยาบนะ ต้องเงินเนาะ
แซ่บ
ปิ้งซี้นหมู ทำให้บ่พริกดิบ เผ็ดเฉยบ่ ซี่หมาก ไปเกี่ยวหญ้า เก็บผักบุ้งกันมา ลวกเอา เฮ็ดแบบนี้ โอ้ โหระพาตัวเองเนาะ เก็บเอง สดๆ จากต้นเลย ลมก็บ่ลม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนตกรินมื้อนี้เบิดมื้อ ไปไสบ่ได้ อ้าว ก็เหรอ อิ่มแล้วบ่ ใหม่เลยลูก มันแบบคือกินก็บ่เบิ่งอะ ใหม่ไปเลย ปันน้องกินเลย ไหม้เท่าไหร่ ปิ้งกับปิ้งบ่เบิ่ง โอ้ย เสียดายได้ไหม้เบิด โอ้ย กินเซยบ่หมดนี่นะ บ่ได้เบิ่งบ่ลูกเอ้ยนี่นะ
อยากเบิ่งกินไปโลด
โอ้ย ผมกับพ่อผมร่วมหลาย เอ้ย ข้าว ข้าวเลยดิ เอา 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 เนี่ย กินหลายโพดแล้ว
กินหลายเจ็บท้องนะ
กินหลายๆ เอาแจ่วนี้มันจับ แจ่วมัน
บ่ได้เอามา
น้ำซุป เดี๋ยวไปนะ เอาใส่จาน จานก็มาดีกว่า แต่มันกว้างนะ จาน โอ้ย แม่มันกลัวมาเอาจานนำแม่เถอะ ลูกไปเปลือกก็จับ อาจารย์ก็เลย นี่มากินได้มันกว่า เดี๋ยวนี้ก่อน
ได้อยู่ดอกนะแม่
เจ้าพริกขี้หมาก ว่าจะเจ้ามาเลยเนาะ กินตำมะขามมื้อก่อนนะ แล้วก็กิน ปิ้งแห้งโพด เขาเจ้าต้มมาแล้วเนาะ แล้วเอามาต้มอีก เอามาต้มอีก มันมาแบบมันขวางมัน
ลงไปตาบ่อยากสุกปานใดว่ะ
สุกลงมา ไปเถอะ โอเค มองเยอะแล้ว โอ้ย เนาะ เผ็ด เผ็ด เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว มันบาง
เอาอีกแล้วมา
ลำต้นก็จะอ่อน จะอ่อน คุยเลย ตำบักหุ่งก็บ่มีสีสันบ่เนาะ แต่ว่ากินเผ็ดบ่ได้ ลมเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ใส่แจ่ว
กินกับตำบักหุ่งแซ่บมาก
จะมานั่งข้างไปดิลูก ขึ้นมานั่งข้าง
นั่งบ่ได้อะ
เราก็อยากตำ นั่งข้าง
จ้า บ่ให้กินน้ำได้
ยับน้องยับมา
มันสิตก มันสิตก
ยับมา น้องยับมาพี่ ยับมา
มันเป็นลูก ມັນດັກມັນເດ້.
ມັນໄປແລ້ວບໍ່? ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ຄົບມາລະ ມັນແຮງໂພດ ແບບ ມັນເຮັດຈັ່ງນັ້ນ.
ນ້ອງໝວຍປ່ຽນມາ.
ຜັກອະໄລ ຜັກອີ່ຫຍັງກັບຜັກຫຍັງ?
ແຕ່ວ່າກິນ
ໃບຂີງເນາະ ອັນໃບຂີງ. ໂອ້ໂຫ ລົມຫຼາຍ ຝົນຕົກ.
ມື້ເມືອບ້ານເນາະ.
ເມືອບ້ານມື້ກ່ອນນັ້ນ ໄດ້ຍິນຂ່າວອັນນຳຫຼັງວ່າແຖວອັນນັ້ນ ເຂົາເຈົ້າມາແຕ່ໄທ ນຳໄປສົ່ງກັບໂຄວິດ ຢ້ານແຄ່ນັ້ນເນາະ. ກັກໂຕ 14 ມື້ອອກມາ ມີອາການໄຂ້ມີຫຍັງເນາະ ມາກວດຢູ່ໂຮງໝໍ ລໍຜົນກວດກໍມື້ສອງມື້ເນາະ ເພິ່ນຊິຮູ້ ແລ້ວຜູ້ໄປຮັບໄປສົ່ງເຂົາກໍໄປທົ່ວທີບຫັ້ນເນາະ. ເລື່ອງຂອງເລື່ອງ ຄຳໃຫຍ່ໂພດ.
ຢາກກິນຄຳໃຫຍ່ຕິແມ່.
ຄຳໃຫຍ່ໂພດ.
ພິກເຕັມເລີຍ.
ຄືບັກພິກ.
ໂອ້ຍ
ເຜັດບໍ່ໄດ້. ແມ່ຂໍມາຫິວເຂົ້າ. ເປັນນັ້ນນະ ທີ່ລະລູກ ເປັນແບບນັ້ນນະ.
ຊື້ຫອຍເຄິ່ງໂລ ເຄິ່ງໂລກໍ 10,000 ເນາະ. ວ່າຈະຊວນລູກໄປເກັບຢູ່.
ດຽວລົງ ເກັບເດ້ ໄປ.
ໄປບໍ່? ເກັບຫອຍ.
ໄປ ໃຫ້ລົງບໍ່ໄປ.
ຊື້ເຄິ່ງໂລກໍເຈົ້າອັນນີ້ແລ້ວເນາະ ຕົ້ມແລ້ວ. ກິໂລຖືກໆ 7-8 ພັນ ມື້ 20 ພັນ 25 ພັນ. ກິນຜັກ ລູກກໍກິນຜັກ ແມ່ກິນໄຂ່. ກິນ.
ເຈຍົວບໍ່ໄດ້ກິນໝາກຫຸ່ງຄ່ະ.
ເປັນໄງ?
ອະລ່ອຍ.
ເຜັດແຮງບໍ່? ນ້ຳຫອຍອີກ.
ຕໍ່ແບບກັນນະ.
ຈັບສີຂາວ.
ຈັບສີຂາວ.
ແຖວບ້ານເຮົາກໍຍັງມີເນາະ ນີ້ນະ ເອົາມາແຕ່ບ້ານ ທ່ານບໍ່ຢາກມີ.
ບໍ່
ໃຫ້ລູກຈົບຄລິບແລ້ວລູກ.
ກ່ອນຊິຈົບຄລິບນີ້ກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດກະດິ່ງ ປຸ້ງປິ້ງປຸ້ງປິ້ງ ໃຫ້ດ້ວຍ. ຂໍຂອບໃຈ ບາຍບາຍ.